นะมะอะอุนะโมพุทธายะ นะมะอะอุนะโมพุทธายะ ขอเชิญวิญญาณณที่แห่งนี้ เข้ามาสิงในแก้วใบนี้ เฮ้ย อยากรู้ว่าวิญญาณดวงไหนเข้ามาอยู่ใน
เข้ามาแล้วเหรอ ขอเลขเด็ดๆสักงวดได้ไหมอะ
อย่าเพิ่งแทรกสิเจ๊ถามอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ทำยังไงให้ในวันข้างหน้า อยู่อย่างสบาย มีเงินใช้ไม่ลำบาก
ฮะ
กล่องพัสดุของเจ้มาอีกแล้วเนี่ย ไม่ไหวเลยนะ สั่งอะไรมาเยอะแยะเนี่ย เนี่ย นี่ก็ยังไม่ได้แกะเลยสักชิ้น อ่ะแล้วนี่เป็นอะไรเนี่ย
เงินฉันไม่พอจ่ายค่าบัตรแล้วว่า ไม่รู้เงินหายไปไหนหมด ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเลย เหมาหมดเลยจ้า
ก็เจ้ทำตัวเองทั้งนั้นอะ
ชีวิตฉันคงมีกรรมอะเลื่อนไปก่อนได้ไหมอะคะ ไว้เดี๋ยวมีจะรีบจ่ายนะไม่ต้องโทรมาอีก
เกิดอะไรขึ้นนะเจ้
ก็ตามนั้นแหละ ไม่งั้นฉันก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก
เอาเงินมิ้นไปใช้ก่อนไหม
แกไม่ทำงานแล้วแกเอาเงินมาจากไหน
เนี่ย มิ้นท์อะซื้อทุกอาทิตย์เลยนะทุกเดือนซื้อมาเรื่อยๆสม่ำเสมอ แล้วก็สะสมมาเรื่อยๆนี่แหละ
โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วนี่มินไปเริ่มซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ อย่าบอกนะว่าตั้งแต่ตอนเล่นผีถ้วยแก้วในตอนนั้นน่ะ ฮะ ซื้อกองทุน นี่มินเชื่อผีถ้วยแก้วเหรอ
จริงๆแล้วมิ้นเคยศึกษาเรื่องการออมลงทุนมาก่อนอะอืมแล้วก็แบ่งจากเงินค่าขนมเอาไปซื้อกองทุนทุกเดือน
เก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย งั้นเอาเป็นว่าเจ้ยืมก่อนแล้วกันนะ ไว้เจ้มีเงินอ่ะจะรีบคืนให้เลย
โอเคอ๋อถ้าเจมีเงินอะเจลองแบ่งไปออมลงทุนบ้างนะ
อืม ได้ได้ ว่าแต่ว่าไอตอนนั้นที่แก้วมันขยับอ่ะ มิ้นเป็นคนทำใช่ปะ
เปล่านะ